ซาเล้งมาเลย
สวัสดีพี่น้อง พาขึ้นมาแต่ฮ้าน โอ้ my god หาขาตั้งกล้องด่วน
เดลาสิปั่น
เตรียมของทำขนมแล้วก็เตรียมเห็ดหมูยอเนาะพี่น้อง
เราอะ อย่าถามเราอะ เขาไปถามซะก่อนเราอะ หาบ่เห็นจั่งถาม คันเห็นแล้วออก มันก็เลยบ่ได้คำตอบหั้นนะ
เอาออกเบิดโลด เห็ดสองถุงเนาะ ซื้อมามื้อนั้นน่ะสองถุง
สบายดีเด้อ
ว่าสิตั้งกล้องสิซอยเวียกเพิ่นพี่น้อง คือแดดแท้วะ ย้านกล้องฮ้อนเด้ ต้องไปตั้งทางพุ้น มุมนี้แหละจะได้เห็นหมดทุกอย่างค่ะ
ทางข้างหลังน่ะ ทางข้างหลัง
แซ่มันสิเป็นดอกเห็ดใหญ่ออกมาเนาะ เขาบ่เคยเห็น เคยแต่กิน
ต้มก็ต้ม มันก็สุกแหละเนาะ เพื่อมื้อแลงเห็นน้ำข้าวปุ้นก็ต้ม ข้าวต้มมันก็สุก
เอาตัวนั้นมันถูก
กระสอบหนึ่ง
ไม่ได้แล้วเลย
กาดสอง ผักบั่ว ขิง กลาง ผักหอม
ขอน้ำเนี่ย เปิดน้ำใส่
ใส่ร้อย
เข้ามาบ่ เปิดน้ำใส่ต่อ
ได้ข่าวเข้ามา
เอาไปประจำค่ะ
โทรศัพท์มาแล้ว
เจ้าจะไปยังค่ะ
ตอนนั้นได้ข่าวว่าตอนนั้นถูกแล้วก็ปาดตีนออกก่อน
ลูกจะว่าลูกบัว
เขามาพร้อมกันแล้วบ่นี่
<laughs>
เออ มาพร้อมกัน เข้ามา
แล้วใส่หมี่โตละ
ไปไป
อันนี้ก็ใหญ่
ใช้เตา เตาเต็ม
เอาแข็งๆ นะอาจารย์เอ้ย ช่างเอ้ย แข็งๆ แน่
มันบ่มีแฮงเด้ มันหลายมื้อกะดอก
หลายมื้อว่านี่
แต่งานพ่อใหญ่เลิศผู้มา
แต่กลางคืนบ่อยู่บ่นอน
บ่อยู่บ่นอน หาเงิน เนี่ยนี่แล้วคนมีลูกมีผัว
ปาดก็มันผูกได้เอื้อย ก็ต้องผูกนั่นเด้
ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน
หาเงิน
หาเงิน
ปาดออกลายเลยเด้อ
แล้วนี่นี่ยืนกับสิล่มว่า
เฮ้ย สั่งรายงานได้แล้ว เวียงมึงจะไปแน่ๆ ได้
แน่ๆ
ใส่
เดือนปาดออกลายเลยเด้อ กูถ่าย
คือสิแน่ๆ ดูแท้เลยนี่ ประกาศเสียประกันภัยอยู่เช้า
ยังสิมาแน่ๆ อยู่บ่
เสียเงินอีกอะ มื้อนี้ก็ได้ ถ้าได้เสียจ้ะ แน่ๆ อยู่แล้วเวียง
เสียอยู่
หมอมาใส่ผัก ภาษามันบ่ได้มีเขา ไว้เขานี่ มันบ่ได้พอได้นี่ หมอใหญ่มันมีสาม ไปน้ำกระป๋อง
ย่อ เอาย่อสินะฮะ กูอ้วนกูขูดเปลี่ยนนั่น
ช่องมันแนวขูดช่อง
เงิน มานำกัน
ไม่นะ เราอยากเราไปไหน สามเดือนอยากเอาลูกไหน
ของกูคือแนวนี้โอ้ย
โอ้ย กันนั่นแหละ มันตาย ตายกับตายมันมีน้ำน้อยหนึ่งแล้ว
กล้อง กล้อง ไว้ผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งเนาะ
คนใหญ่กว่าเด้อเนาะ
ข้าวไปแดงกระดึงมันก็ ว้าว อีตัดเด้อ ทำไมทำ
ลงเลยเฮ้ย ทำไมตัด
ขาสั้นเลยนะ
ลวก ลวกยังหนาค่ะ ข้าวจะเหนียวบ่ กินเลยนะ มันบ่คาวแฮง
พี่กระซ้ำตัวนี้มันผูก พี่ตัวพี่เอาลงก่อน
เดี๋ยว ตัวทุกวันนี้มาเปลี่ยนตัวเด้อ ตัวมาผู้เดียวมันไม่เป็นเปลี่ยนเด้อ
มือออกไปนี่มา มือออกไปลูกไป
ไม่ค่าเลย
เอาขูดได้นะ
<laughs>
ตัวนี้มันคือดำเดือน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่ มันคือเนาะ ดำบ่ มันเสียบ่
บ่แล้ว สุดท้ายมันเกิดเชื้อราได้ค่ะเนาะ
เออ นั่นแหละ มันจังได๋บ่ มันคือขี้ดินบ่
เอาออกมาดูค่ะปุ้ย
เอาออก เอาออกตัวเดียวน่ะ เออ เอาออกล้างต่างหาก
บ่ เชื้อรานี่นะ
ล้างน้ำเบิ่งเลย เกี่ยวเลยจ้ะ เออ แงะเอาเลยตัวนั้น
กระต่ายตัวเดียวเฮ้ย กระต่าย กระต่ายสองขา กระต่ายตัวเดียวไอ้นิน หากับไปหาเห็นนี่มันไปป่า แค่นั้นกระต่ายเดียวตาย เดี๋ยวนั้นกระต่ายมันบ่มีแล้ว มันเป็น ยาลิงไปเบิ่งแค่กระต้มนะ มาอีกแล้ว
งามไปเด้บัดนี้
เอาเทียมหน่อย เอาออกแล้วเก็บไว้อันนั้น
โอ้ย กูหักมานั่งเดียวนี่
เจ้ามาทางบันได
ก็มานั่ง
เช้ากูก็จะคุยกับเพื่อนเช้ากูแล้วมันเป็นหยังก่อน เขาก็เห็นกันนี่
เตรียมเงินก่อนบ่ ดีไฮโลเต็มที่เลย มื้อแลงนี่หาเงินก่อนสิ ยากเงิน แม่น ไปบ่ ไปเฮ็ดงานน่ะนี่ บ่ต้องขายที่นอนจ้ำบ่
ล้างไว้บ่ ล้างไว้บ่
เป็นขายสิ
เออ ล้างใส่
จัก
เคยได้กวดไปกรุงเทพฯ
ได้ไหม เสาร์จะปวดได้ ก็บ่ได้ว่าทั้งหลายเนาะ ทั้งหลักพัน
งามอยู่เฮ้ย งานใหญ่จังว่างาน
บ่ได้เฮิงได้หา เจ๊ทงตัวลุงนะ ไปเงินเต็มอ่ะ
อ้าว ให้ไปเอาหมากถั่วมาล้างคือหิวไปแงะไปแงะมา ฮะ
ลูกเสี่ยวว่ะ
มาล้างบ่ แม่แล้วมาล้าง
บ่ โอ้ย มันน่ะ มันขาย มันขาย เงิน เงิน อุ้มน่ะ เบิ่งแหน่กว่า มันขาย มันขายนะ ว่า มันใส่รถเข็นน่ะ รอไปน่ะ นะ บ่ยังผู้ใดเงิน ผักใส่เข็น
อยู่มาแน่ ผู้
ขายก็ให้แม่มัน มันเอาละ 10,000
ไปว่าเขาว่า เขาบ่ได้ว่ากระดิ่ง บอกเขาไป ไปก็บ่ไป เขาว่าทางเป็นแปดเป็นอี มึงบ่ได้เต้น จะเห็นอะไร
แต่นี้นะเขาคิดรู้เบิดแล้วค่ะ มีแต่จะมีหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วของแนวมันอยู่ลุง
ยาเอ้ยกับบ่มีค่ะ มีแต่แตกกะฮี แตกกะฮี กะเดียกกะดอ ย่าแต่ละกะฮี เออ โอ้ย
ปิดดีกว่า
อ้าว ขึ้นฮ้านบ่ เดี๋ยวหาฮ้านก่อน พุ้น มาเด้งดึง
มันสีแดงโลด เตรียมโลด บ่ต้องลง
คัก พี่น้องเอ๋ย ถ่ายคลิปแล้วคือบ้านคือเมืองหมู่
ถ่ายไม่โลด
กูจะลงประจานหมดทุกคน พี่น้องอนุโมทนากันสิพี่น้องเอ้ย ที่สา
ไปนำถ่ายเจ๊นะแดงถูกแล้วเลิก
อ้าว สันเบาะ เด้มาแล้ว จะเริ่มยังเดาพี่น้องเอ้ย จะเริ่มยังแรกๆก็ได้
น้ำก็บ่มีเนาะ
ทางหน้าก็ต้มข้าวต้มพี่น้อง ห่อข้าวต้มนะอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวเดียวเนี่ย โอ้ ว่ากับข้าวด้วย <laughs> เขาหัวแบบแสบๆ พี่น้องเอ้ย ได้เก็บบรรยากาศไว้สนิทก่อน เดี๋ยวกะฮีสิมาอีก <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ